กราบสวัสดีนะครับ เมนูกับแกล้มเด้อครับ มื้อนี้ครับ พะโล้ตีนไก่ครับ มาครับ วิธีเฮ็ดอยากมันเปื่อยง่ายนะครับ ผมบ่ได้เฮ็ดโดนแล้ววิธีนี้ คือการต้มไอ้ใส่โคกนะครับ ใส่โคกมันสิเฮ็ดให้ตีนไก่ บ่ว่าตีนไก่ตีนหมูมันสิเปื่อยเร็วขึ้นนะครับ รสชาติมันคือจั่งพะโล้เลยครับ นี่ก็เป็นน้ำซุปของมันครับ มาครับ ตีนไก่ เปื่อยเร็วอีหลีครับ ถ้าต้มใส่โคก แล้วรสชาติก็ได้แบบพะโล้เลย บ่ต้องปรุงยากครับ ใส่แต่เกลือรสดีอย่างเดียว เปื่อยดีมาก บางคนเขาบ่กินข้อมันนะครับ ข้อไอ้ที่เป็นข้อๆ นี่เขาบ่กินนะ ผมว่ามันหยำแซ่บดีนะ อ๋อ ลืมบอกฟัง หลังจากคลิปนี้ออกอากาศก็ที่ผมคือจะอยู่ภูเก็ตแล้วนะครับ มีภารกิจต้องไปส่งไก่ลูกค้า ไก่ลูกค้าอยู่ภูเก็ต สั่งไก่ห้าโต กินเสร็จก็สิได้เดินทางไปส่งเพิ่นนะครับ ที่จริงมันก็มีรถรับส่งนั่นแหละ รถรับส่งไก่ แต่ว่าจากทุ่งสงไปภูเก็ตนี่ค่าส่ง 500 บาท 500 บาทให้เราเติมน้ำมันไปดีกว่านะครับ ถือว่าได้เที่ยวพร้อมนะ เทศกาลวันนี้มันต้องจัดเมนูกับแกล้ม <laughs> แต่ก็บ่ได้ไปเที่ยวไสนะครับ สงกรานต์ก็อยู่แต่บ้านนี่แหละ จนมื้อนี้วันเสาร์ นัดลูกค้าไปส่งไก่ ก็เลยไป โอ้ย ตัดเล็บบ่เบิดตอนนี้ ผักอันนี้คล้ายๆ ไอ้นั่นไหมครับ รสชาติจืดๆ คือจั่งมันแก้วตะเภาล่ะ แต่ผู้ใดเคยกินมันแก้วตะเภานะ สิรู้ มันจืดๆ จืดๆ คือกันแหละ แต่ว่ากรอบดีอะ บ่รู้เขากินเป็นผักหรือว่าเป็นผลไม้บ่รู้นะ ผมว่าแซ่บกว่าพะโล้ที่ผมเฮ็ดนี่ <laughs> นะครับ ที่ซื้อเครื่องปรุงพะโล้มาต้มมันนั่น มันบ่แซ่บแหมครับ เฮ็ดบ่เป็นเนาะ <coughs> ปรุงบ่แซ่บ ผมว่าใส่น้ำโค้กนี่เรียบร้อยเลยครับ คือจั่งพะโล้เลยแหละ รสชาติมัน เอานะครับ ต้องฟ้าวกินฟ้าวไป เพราะว่าจากนี้เดินทางไปภูเก็ตใช้เวลาขับรถประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับนะ คลิปนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้ก่อน คลิปต่อไปก็สิพ้อกันที่ภูเก็ตพุ้นแหละครับนะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
ครับ ตอนนี้ก็จับเด็กๆ ใส่รถเรียบร้อยแล้วครับ นี่ ห้าตัวพร้อมที่จะเดินทางไปภูเก็ตแล้ว ไปเลย